ไปครับผมนั่งเรือเล่นกันหน่อย
รอสักครู่นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวทิ้งแป๊บเดียว
เป็นเรือพาย แป๊บเดียวพายเร็วอยู่ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเรือพายแบบไหนมีชื่อไหม
ค่ะเรือพายค่ะ
มีชื่อไหมครับพายแบบเนี้ย
ฮะ
มันมีชื่อไหมชื่อเรียก
มีชื่อเรือแจวป้าตา
เรือแจวป้าตา
ค่ะ
อ๋อเรือแจวป้าตานี่กี่คนที่เขายังแจวอยู่อย่างนี้อยู่
มีลำเดียวลำสุดท้ายแล้วค่ะ
จริงเหรอเฮ้ยนี่ผมโชคดีนะเนี่ย
ค่ะ เรือลำสุดท้ายแล้วอืม
<laughs> แม่โคตรฟุก โอ้ยแล้วสุดท้ายแล้วนะครับเราได้มานั่งเรือแจวป้าตานะ
ค่ะ ค่ะ
ลำสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อไม่เปลี่ยนแล้วผมนึกว่าจะใส่ไฟฟ้า
ไม่ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะเรือแจวนี่แหละ
<laughs> อ๋อนึกว่าจะเอาเครื่องไฟฟ้ามาลงแล้วแบบนี่แซงคันอื่นเลย
อ่า
เราเลิกใช้น้ำมันแล้วโอ้บรรยากาศดีนะครับเนี่ย
จ้า
เท่มาก สวยครับบรรยากาศดี ข้ามข้ามไปข้ามมาทั้งวันเลยนะ
ช่วงนี้จะมีทั้งวันเดี๋ยวพอเราสายๆก็
ระวังมือนะฮะ <laughs> เสียวมือแทนเลย
แต่ไม่ค่อยเก่งเรือ
อ๋อครับ มันโยกกันนะเราก็เข้าใจ
ใช่
เรือเครื่องก็จะมีหลายลำหน่อยเนาะ
เรือเครื่องก็มีเจ็ดแปดลำ
โอ้จะไปลำเลยนี่ครับแต่เรือแจวนี่ลำสุดท้ายแล้วนะโอ้
ท้ายของปากน้ำชุมพร
อ่า แล้วเรือแจวราคากี่บาทข้ามฟาก
เท่ากันสิบบาทเหมือนกัน
เท่ากัน เท่ากันอ๋อ ไปสิบมาสิบนี่เนาะ
ค่ะ
อ๋อ แต่ผมไม่ได้ลงนี่ผมก็แค่สิบบาทใช่ไหม
ค่ะได้ได้ไหม
ก็พูดเล่น <laughs> ผมก็ให้ยี่สิบอยู่แล้วแหม
ค่ะ
เพราะว่าหนักไง <laughs> กินแรง
อ่า
แซวฮะแซวป้าตา ถือว่าโชคดีนะผมได้นั่งเรือแบบแจวเล่นเลยนะผม เออดี
บรรยากาศมันดีอะเนาะ
ดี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 
อ่า
คิดถึงอารมณ์แบบนี้